สวัสดีครับ วันนี้เรา channel นะอยู่ในเกม The Island Reborn นะ โอเค ตอนนี้เราก็ จะมาเล่นนะ เกมนี้เสียงเกมค่อนข้างดังนะ แต่จะลดเสียงนะ ทีมเพื่อนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงมากเท่าไหร่เพราะลดเสียงนะ เพราะเกมเนี่ยเสียงเกมดังหูแตกเนี่ย ถ้าใครเล่นแล้วแบบหูไม่ค่อยดีนี่คืออย่าเล่นเลยนะ เพราะมันแบบทำให้แบบมันจะหูทำให้หูเราไม่ดีนะ ผมเน้น speed จนผม speed เยอะที่สุดในเกมแล้วนะ เน้นเยอะมากผมเน้นแบบไม่สนใจเลยคือจะเน้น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 เรารัวเลยแล้วผมนี่คือผมเดินปกตินะนี่คือวิ่งนะ นี่คือวิ่งแล้ว แบบสุดยอดเลยอะผมไม่นึกรู้ผมจะแบบอัปเกรดแบบเกือบสุดนะนี่น่าจะยังไม่ถึงสุดนะ สุดน่าจะมีมากกว่านี้ผมก็ซื้ออะไรมาบ้างแล้วนะ พี่ซี่มีอะไรบ้างเนี่ย จิ๊บโหเพื่อนสร้างสรรค์ทับแบบสุดยอด <laughs> ผมก็สร้างได้นะแต่ไม่ค่อยอยากสร้างเพราะตังลดเร็วเพราะการซื้อนั่นแหละพี่ซี่จะไปฟันคนอื่นทำไมอะ พี่ซี่รู้จริงเวลาพี่ซี่ฟันคนอื่นมันไม่เจ็บหรอกแต่แค่แบบมันกวน <laughs> มันกวนคนอื่นอะ เออชึบ โอเค อ๋อเพื่อน ไง โอ้ เราคือคนโปรเรื่อง speed โปรเรื่อง speed มาก เฮลิคอปเตอร์นี้ต้องซื้อนะ นั่งแล้วก็ออกแล้วก็เติมต้องเติมก่อนนะ ไฟนี้ก็ช่วยได้อยู่นะไม่รู้ว่าตัดไม้ได้ไหมโอ้โหเสียง เสียงแบบเหมือน แบบเหมือนมีคนยิงมาแล้วก็โดนอย่างอื่นเลยแล้วแบบที่ป้องกันอะเข็งๆอะ เหมือนมาก เสียงฟังครับนุ่มนวล ตีน้ำ ตีย่านเนี่ยได้ ตี ตี อันนี้มีออกซิเจนด้วยนะว่ายน้ำได้ตลอดเวลาว่ายน้ำจะช้ากว่าที่เราเดินนะ แค่คือ shop แล้วพี่ซี่ตามมา พี่ซี่เป็นตังอยู่เจ็ดร้อยพี่ซี่ ตรงนี้พี่ซี่ นี่แล้วพี่ซี่ พี่ซี่บอกว่าที่ไหนคือ shop นับ มาเลย พี่ซี่ตรงนี้เนี่ยพี่ซี่กด shift วิ่งได้นะอุ้ยมันมาแล้วตัวนี้ระวังนะน่ากลัวมากเลยนะมันไม่มีวันตายนะไม่มีวันเลยไม่เคยตายไม่เคยมีใครฆ่าตายเลย shop มันเดี๋ยวเดี๋ยว shop อยู่ตรงนี้ พี่ซี่พี่ซี่ตรงนี้ พี่ซี่เห็นไหมตามมาพี่ซี่ ตรงนี้ shop อันนี้อันนี้คือ shop เพิ่ม speed แล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็การกระโดดสูงขึ้นแล้วก็นี้ก็เพิ่ม damage นะ อันนี้คืออาวุธ shop อาวุธ
อืม มี speed health jump แล้วก็ damage
พี่ซี่เอา speed ดีกว่านะมันช่วยนะ
หรือเปล่านะ
กดเลย นั่นแหละมันดีมากเลย speed อะเห็นไหมผม up speed เยอะมากพี่ซี่เห็นไหมวิ่งเร็วขนาดไหนพี่ซี่เห็นไหมเนี่ย
speed up สูงสุดเท่าไหร่
ไม่รู้ อันนี้ up ไม่สูงสุดเลย ผมมีแบบซุปเปอร์เร็วเนี่ย ของพี่ซี่ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะแต่คนแต่บางคนที่อาจยังไม่ได้อัปเกรด speed ก็อาจจะแบบปกติ speed ปกติ แต่ของผมกับพี่ซี่นี่ใช้ได้ของพี่ซี่ใช้ได้แต่ของผมนี่ดีมาก เพราะผม up speed แบบ แบบเยอะสุดเยอะมากๆเยอะมากๆของมาก จะไม่รู้อีกกี่เท่าผม
ไม่ปีนขึ้นไปได้ไง
เออก็เป็นได้ไงก็แค่กระโดดอะ
เราได้
ง่ายจะตาย เออ อุ้ยอุ้ยพี่ซี่เหลือตังกี่บาทหรือ
ศูนย์
พี่ซี่ว่าเหลือศูนย์นะ ก็เหมือนเดิมนะจำได้ไหมครับว่า พี่ซี่บางคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงพี่ซี่ก็ได้ เออดูหน้าพี่ซี่ดูหน้าผมกับพี่ซี่ สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีขอดูคอพี่ซี่หน่อยอุ้ย เอซี่ตัวนี้ขอบอกนะว่าฆ่าไปก็ไม่ได้อะไร ขอบอกเลยเอซี่ไหมว่าถ้าเราเอาชีวิตรอดจากหนึ่งคืนนะจะได้ตังค์หนึ่งร้อย ดีไหมดีไหมดีไหม
ก็ดีอยู่
ตังค์หนึ่งร้อยนะ ผมมีปืน เอ เค อาร์ เก้านะ แรงมาก อาร์ เก้าสิบเจ็ด รวมมากรวม ให้ดูนะ เสียงดังด้วยครับ เสียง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 ดังเกิน โอ้เวลาผมวิ่งเร็วกว่าขึ้นคนอื่นเยอะเป็นร้อยเท่าเลย ต้องยิงหามันดูนะครับ เพื่อนจะมาออกตะลุยหาเหรอได้ มาตะลุยด้วยนอกทำให้มันเป็นเหมือนหนังผีถือไฟฉาย
เราได้ไหนอะ
เนี่ยเดินมาเดินตามทางมาสิ ก็เจอ โอ้เสียง
เสียงเหมือนกัน
พี่ซี่ดิน ไม่ซี่เห็นไหมเนี่ยด้านหลังไม่ใช่ด้านหลังด้านหน้า เอาพี่ซี่ตามมา พี่ซี่ตามผมไม่ทันหรอกวิ่งเร็วมาก หายไปแล้ว เออเพื่อนจะไปตามหามาจริงเหรอ โอ้ยเพื่อน เดี๋ยวก่อนนี่มันมีมเฮลิคอปเตอร์ เออ อืม คือต้องการหนึ่งพันบาทผมหาได้นะ แต่จะใช้เวลาหน่อย แค่ ไม่ถึงเป็นสามสิบนาทีก็ได้แล้วหรือว่าไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ได้แล้ว นี่นับนี่อันนี้เราสามารถค้นดูได้นับจะได้เหรียญนับ ข้อดีคือจะได้เหรียญ ดูนับ เขาจะขึ้นบอกเลยว่าได้เหรียญเท่าไหร่ ได้เหรียญมาหกสิบสามดอลลาร์นับ สุดวัด เออตอนนี้ผมอยากรู้ว่าปีศาจมันอยู่ไหนเนี่ยมัน มันเป็นเอ้ยเพื่อน เฮ้ เดี๋ยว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  มาจากตรงนี้อ่ะดิ ให้มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่ามาสำรวจตัวนี้กันหน่อยสิ อ๋อตัวนี้อีกแล้ว ได้เหรียญดอลลาร์อยากได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าทำไงถึงจะเปิดนี้ได้เพราะผมทำไปตั้งสองรอบเนาะ
เต้คือทีเดียวตายเหรอ
นัดเดียวตายดิ ตายสินะคนอื่นถ้าผมก็ถ้าผมอัปเกรดเลือดแค่สองขั้นเองนะขั้นที่สองเอง speed ของผมเป็นยี่สิบขั้นแล้วมั้ง อัพแบบเยอะมากอะ เอฟซีห้ามนั่งเฮลิคอปเตอร์นั้นนั่งบ่ได้ อุ้ยนั่งรถดีกว่าอุ้ยรอดเรียบร้อย ยิง เนี่ยเมื่อกี้ผมยิงนี้ นี่คือรังของปีศาจนะ อ่ะกลายเป็นปีศาจดีกว่า อ่ะนั่งตรงปีศาจปีศาจฆ่าพอดี เปิดไฟฉายตอนเช้าได้ด้วยนะแต่ตอนเช้าแนะนำเลยว่ามันเกมนี้บรรยากาศสวยมากเลยพี่เอฟซีเห็นไหมสวยไหมบรรยากาศเนี่ย
บ้านเขาไม่ได้เหรอ
มีบ้านอีกบ้านนี้ด้วยใช่
กี่บ้านเนี่ย
น่าจะมีแค่เออหนึ่งบ้านแล้วก็สองบ้านใช่สองบ้านน่าจะงั้นซี่นี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเคยกดไปแล้วแต่มันไม่ยอมอ่ะเนี่ยทาง engine เนี่ย เนี่ยเนี่ย ทาง engine อ่ะ กดเคยกดไปแล้วแต่มันชอบไม่ยอมโหตัวพี่เอฟซีแบบสว่างอืมตัวพี่เอฟซีสว่างมาก แล้วผมก็สว่างนะ อึบ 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 อึบ
อู้ได้ตังค์มาตั้งหกสิบห้าบาท
ใช่ เยอะ ได้เยอะ แต่ร้อยหนึ่งมันก็มากกว่าหกสิบห้าบาทนะพี่จีไม่ใช่หกสิบห้าบาทนะหกสิบห้าดอลลาร์
โอ้
ดอลลาร์ไม่เขียนว่าดอลลาร์ แต่ก็ได้แค่หกก็เหมือนหกสิบห้าบาทอยู่ยังไงก็ได้หกสิบห้าบาท เออตัวอะไรเนี่ยบางทีมันก็จะบักนะไปดูก่อน เออตรงนี้ระวังนับอย่าตกลงไปนับตายนับ ผมเคยตกไปสองรอบแล้ว เออ เอาพี่ซี่ทางลับตรงนี้ทางลับ เดินลงมาพี่ซี่ เอาพี่ซี่ พี่ซี่ตรงนี้ตรงนี้พี่ซี่อย่าไปอย่าไปทางนู้น อันนี้กลับมาที่บ้านชาวนา
ไหนอ่ะ
ไปแล้วก็ให้เห็นไหมพี่ซี่ทางริมน้ำอ่ะ
อ๋อเห็นเห็นละ
โอเค ตรงนี้ต้องตรงนี้เพราะว่ามันจะมีทางลับ แต่เป็นที่ทางไม่ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้รับกว่าจมน้ำแล้วลงตก map ได้
ไม่ตรงนี้ลับกว่านะเนี่ยเห็นไหม นี่ลับกว่าที่ที่เห็นไหมอ่ะ
รู้ได้ไง
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวขึ้นไป เฮ้ เฮ้ อยู่ทางนี้
โอเค
เดี๋ยวไปไม่ใช่ทางนี้นะไม่ใช่ทางนี้ทางคือทางนี้
หลังน้ำตกมีอะไรไหมพี่เซ่
เก็บกระเป๋าก่อน อือ ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ อ้าวกลับมาวูฟทางเดิมแล้วทางเนี้ย ไม่ต้องแหละ ฮัลโหล
ดูงงมากเลยพี่เซ่
ใช่
เขาจะให้เหมือนไหมคะเหรอ
ก็จะทำให้เหมือน อึบ อึบอึบ ให้เหมือนไหมครับแค่อย่างเดียว
มีหลังน้ำตกด้วยนี่พี่เซ่หลังน้ำตกมีอะไรไหม
ใช่มี
มีอะไรไหมหลังน้ำตก
มันไม่ไม่รู้อะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
แต่แค่บอกว่า ด้านหลังไม่รู้ว่ามีอะไรอะ
อ๋อทำนี่
แนะนำว่าลองไปก่อน อุ้ยมีทาง โว้
ทางตรงไหน
ด้านหลังแม่น้ำอะ
กำลังไป
ซี่แบบ ซี่ไม่ได้อัพขั้น speed ที่ซี่น่าจะอัพแค่สองขั้นนะอยู่อยู่ขั้นสองก็ถือว่าเร็วใช้ได้ขั้นสองอะ แต่ขั้นสามนี่เร็วกว่าเยอะ
เอาเป็นว่าพี่ก็รู้ถ้าคนอื่นก็แล้วแต่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาพี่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 ทำอะไร
ก็ก็กดก้มในกด C อะ กด C หนึ่งรอบมันก็ก้มเหมือนกันแต่กด C อีกรอบมันก็งั้นกด X ออก ที่แมป C อยู่ไหน ตามมาเร็ว ปะ อุ๊ใบไม้ลอยได้ โอ้ทางอะไรเนี่ย อืม
เกมนี้ใช้ control อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมพี่แป้งกด control อะไรไม่ได้เลย
ใช่ กดลงเลยไม่ได้ ซีมาเร็ว แต่ว่าผมต้องเร็วยัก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  ต้องเร็วยักยักช้าๆนะแล้วพี่ซี อุ้ยอุ้ย โอ้ โหทางแอบ แอบได้ดีมากแน่
ปัญหาคือจะขึ้นไปยังไง
ให้กระโดดอ่ะ ไม่ขึ้นได้แล้ว โอ้รอด
ไม่ใช่โดดยังไง
กระโดดไปเรื่อยอ่ะ เอ๊บ
ไม่โดดไม่เป็นไรอ่ะ
จริงไม่ใช่ตรงนั้น มันตรงนี้ เอฟซีต้องกระโดดแบบกระโดดกระโดดอ่ะ
โดดแล้วอ่ะ
กระโดด ซี่กระโดดให้ถึง แฮซี่ต้องอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงแถวเนี้ยมันก็จะติดแล้วก็กระโดดกระโดด แล้วก็อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้น กระโดดเลย ตรงนี้เนี่ยพี่ซี่ไหมกระโดดหนึ่งขั้นแล้วก็อีกขั้น อุ้ย โอเคสคริปต์นะ
อี
ซี่ขึ้นไม่ได้หรอ
ไม่
อ่ะเอา
เขาก็เป็นที่ที่ไปเยอะ ยังจะได้อัพจำบ้างไหม
อัพอะไรนะ
อัพจำ
อัพแค่น่าจะแค่หนึ่งอะ แฮมซี่น่าจะไม่ได้อัพเลย
แย่ขึ้นได้ละ
โอเคขึ้นได้แล้วพี่
เอ้ยแล้วก็ตกเหมือนเดิมแหละเยี่ยม
ไม่นะพี่ซี่มันจะทางนู้น เออนั่นแหละ มา วิ่งนะหนีแหละหนีก่อนแหละ ไปแล้วเองนะ หนีแล้วหนีแล้ว ทางอะไรเนี่ยโอ้น้ำ โอ้รูนี้มันจะทำให้เราตายได้เนี่ย
ไปน้ำเล่นเกม
ว้ายอุ๊ย ดู เขายังไม่ได้ปิดรูเอ้าโซโล่เขาฆ่าบอสได้แล้วนะฆ่าตัวยักษ์ได้แล้ว เปิดไฟ แล้วก็ เสียง หมวกหนึ่งร้อยหมวกหนึ่งร้อยตังค์นะ
ทำไมพี่ได้ตังค์เป็นพันแล้วอะ
ของผมสามพันนะ ไอ้ซี่ก็ไปอัพเลย อัพได้นะ speed speed up ให้เต็มเขาบอกเลยให้เต็ม ก็แรกพี่ซี่ไปซื้ออาวุธก่อน ซื้ออาวุธทุกอย่างที่พี่ซี่ซื้อได้อะ
พี่น้องเต้นนี่พี่ฟุกหรือว่าพี่วิ่งอยู่
เอ็มซี วิ่งอยู่
โอเค
ที่ดูจากความต่ำสูงสิ แค่ดูแค่นั้นก็รอดแล้ว
ไม่เขาวิ่งไปดูได้
โอ้ อัปเกรด speed ดีกว่า หรือว่าอัพ
สนใจ
เอ่อ อืม พี่ซี่ไปเอาอาวุธดีกว่านะ พี่ซี่ไม่มีอาวุธนะ
เหรอ
ใช่ อัพความกระโดดสูง แล้วก็ speed แล้วก็กระโดดสูง โอเค ผมกระโดดสูงเท่าไหร่อ่ะเนี่ย ผมน่าจะขั้น
ขอแค่ช็อตกันได้ไหม
shotgun ไม่ค่อยดีนะ เอา เอ เค อาร์ ก้าดีกว่านะ
แล้วเงินพี่กระโดดมาพี่ก็อัพไม่ค่อยได้เลย
เอา อัพไปดีกว่านั้นนะมันทำให้มีตังค์มากขึ้นนะ
อืม
shotgun ไม่ดีนะ น่ะ ปืนนั้นดีกว่า เอ เค อ่ะ เอ เค สี่เจ็ด อ่ะ ดีกว่า
เดี๋ยวหาพี่กัดกันไม่ค่อยได้พี่พี่
ก็ยอมซื้อไปเถอะ ให้เขาก็ ไม่รู้ว่าผมมีปืนรัว
โอเคเดี๋ยว
ไม่รู้หรือ
แล้วจะจำเร็วหรือว่า
เออเอาจำดีกว่า
เออเอาจำก่อนจะถูกแล้ว พี่อัพจำได้กี่รอบ
อัพจำน่าจะสี่รอบแล้ว
โว้
หรือสามรอบ ถ้ากระโดดสูงเท่านี้ อู้สูง สูงมาก ซี่กระโดดสูงเท่าไหร่อ่ะ กระโดดหน่อย จะได้
ไม่เท่ากันเลย
ถ้าเท่ากันทองผมก็สูงกว่าประมาณนึงแหละ ซีว่ากระโดดถึง ซีว่ากระโดดถึงเท่าไหร่ของบ้าน อึ๊บ อึ๊บ อู้ขึ้นได้เลยอ่ะ บ้านนะเข้าไม่ได้นะ อึ๊บ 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 เพื่อนจะไปยิงเพื่อนทำไม เพื่อนอย่ายิงกันสิ อย่ายิงสิ เพื่อนนายเริ่มก่อนนะ เพื่อนเริ่มก่อนโดนลุมเลย อย่ายิงนะ อย่ายิงอีก อย่ายิงอีก อย่ายิง โอ้โห แข่งกันยิง อุ้ย ตัวยากแหละ ตัวยากแหละ อือ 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 ยิงกัน ยิงกัน อือนายเริ่มก่อน นายก็ต้องโดนนะ เดี๋ยวนะ ขออีกสักรอบหนึ่ง มันดี อือ ข้าคือโพสเตอร์ ฮ่า ไม่มีใครสู้โพสเตอร์ของข้าได้หรอก ข้าคือโพสเตอร์ที่วิ่งเร็วที่สุด ยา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 ย ยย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 ยข้าคือมอเตอร์ที่วิ่งเร็วมาก เออ เออเออ เออ เออ ข้าวิ่งเร็วสุด อัปเกรดมาสุดแล้วนะ เกือบสุดแล้วมั้งเนี่ย เกือบสุดและมึนมามึนไม่ เพื่อนมองไม่เห็นเราหรอก เพื่อนมองไม่เห็นหรอก เออเออ จังหวะเออจังหวะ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  จังหวะ จังหวะจังหวะดีอือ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 แค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้วแหละอือ
แกมันใกล้มากเลยช่วยด้วย
อือ ไหนเฮียซี่ เฮียซี่อยู่โอ้โหเฮียซี่ตายแน่เฮียซี่ speed น้อยกว่ามัน
ด้วย เกือบโดน
เอือก เฮียซี่โดน โอ้มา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  jump scare เราไม่ได้ จำไม่ได้หรอกเพื่อนนาย jump scare เราไม่ได้หรอกเราวิ่งเร็วกว่านายนะ อือ อือ
เวลาเราตายแล้วกระเป๋าเราไม่ร่วงใช่ไหมมันอยู่ในตัวตลอด
อือ ไม่รู้ อยู่ในตัวตลอดทุกรอบ อาจจะเป็นกระเป๋าพีเอ็มซีร่วงก็ได้นะ เฮ้ เอ็มซีรู้ไหมว่าอะไรเลือดสาดเออ แค่อยากเข้าไปใกล้แบบให้เพื่อนๆดูว่าการ jump scare เป็นไงนะไม่น่ากลัวเลย คุณเอคีอากา เอ็มซียองยอง ตัวนี้ไม่มีแถบเลือดนะถ้ามีแถบเลือดมันจะขึ้น ตองมุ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 ตอง
ทำไมถึงปีศาจเข้ามา
คือเรากลัวไง
มันจะหอบ
เรากลัว
เสียงเรา
ใช่เสียงเรา <gasps> เสียงเรา สักคนหนึ่งโดนฆ่าแน่เลยอะ
เราเต้ไม่ได้คิดหรอกว่ามันคือเสียงปีศาจอะ
ไม่ใช่เสียงปีศาจมันจะมีเสียงตึงตึงตึง ผมไม่เชื่อหรอกพี่เอ็มซีพี่เอ็มซีไม่รู้หรอว่า ผมรู้เยอะมากเกมนี้เล่นเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเยอะมาก <laughs> ติดซะแล้ว ไม่กลัวปีศาจพวกนี้แหละ เพราะมันทำอะไรเรื่อง speed ผมไม่ได้สักอย่าง วิ่งช้ากว่าผมเป็นร้อยเท่า เออ ต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนปืนก่อนใช้วิธีอย่างนี้นะ กดไปที่ปืนไหนก็ได้กดไปที่ปืนนี้แล้วก็กด M โอเคร้อยหนึ่งก็ได้ยีวูฆ่าเราไม่ได้หรอก เพื่อนฆ่าเราไม่ได้หรอกอุ้ย โดนเต็มเต็ม ไม่มีใครอยู่บนโลกนี้ เออเพื่อนทำอะไรกันเนี่ย ป้องกันแน่นหนาเหรอมันแน่นแน่นหนาเลย ยอ มีการชาร์จลูกกระสุนด้วยนะแต่ไม่เกี่ยวลูกกระสุนเราไม่มีนะมี infinite เลย ตัวนี้ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะแล้วก็ได้ตังค์หนึ่งร้อยแล้วอะ แล้วใครอยากโจมตีก็อยากเห็นความสนุกแล้วก็ยิงแบบสนุกสนุกก็แนะนำให้ฆ่านะ
นี่ถ้าถ้าถ้าเราอยู่ในน้ำเรามองเห็นปีศาจชัดขึ้น เห็นไหมตอนนี้เห็นชัด
ใช่เห็นชัดขึ้น <laughs>
เห็นแม้กระทั่งไฟต้องอยู่ตรงนี้
อุ้ย ผมจะกวนพี่เอฟซี กวนเพื่อนดีกว่าเออ พี่เช้าแล้วพี่ซี่ฟันเหมือนกันเลย
คือ cutscene เลยนะไม่เห็นมีเลย
ใช่ไม่ครับจริงตอนตอนตอนที่ตอนคืนแล้วมันจะไปตอนเช้านี้จะไม่มีตัวอะไรเลย จะมีแต่ว่างเปล่า reward เราได้ตังค์หนึ่งร้อยเหมือนเดิม อืด เอ็ม ซี เอฟ ซี มาแช่สปาตรงนี้กันไหมอ่าดูเงินมันก็อุ่นน่ะ
เราไม่เอาพี่ฟันตัวเราเอง ดูตัวเองดิ
เออเราฟันตัวเอง กำลังฟันตัวเอง โอ้ยทำไมมือเรามันแปลกเฮฟซี่ดูมือเราดิมือเราแปลกมากเลยอ่ะเฮฟซี่ดูดิ มือเราสามารถแบบแยกร่างได้แยกร่างกับตัวได้
หัวเราด้วย
ใช่หัวเราแบบ
เราไม่มีตัวกับขาใช่ไหม
เราไม่มี ไม่นะเราไม่มีหัวกับขากับแขนอะ ดูอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่มี เริ่มแล้วไปสู้มันเลยจริงมีปีศาจ มันทำอะไรนะ จริงมีปีศาจลับอีกนะแต่ผมไม่รู้ว่าว่าไม่ใช่ไม่รู้ว่าใช่ตัวอะไรปะ แต่ดูหน้าตามันสิมันดูไม่เป็นมิตร เสียงก็ไม่เป็นมิตร ยิงอันนี้ อันนี้ช่วยกันฆ่านะ เอฟซี ตรงนี้บอกเลยว่าให้ตามไม่ทัน เรียบร้อยดำเอฟซีไปแล้ว เออ ยิงตรงก้ามมันน่าจะดีสุดแหละ ยิงฟันตูดมันโดดฟันตูด โดนฆ่าอุ้ย อะไรเนี่ย ยิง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  มันลดนะเลือดลดแต่ลดน้อยมาก เพราะตัวนี้เป็นตัวมีกล้ามแล้วมันเลือดตั้งหนึ่งหมื่นแน่ เยอะขนาดไหนปืนเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เออฟันตูดฟันฟันแล้วก็หนี พอกดหก ก็ยิงพี่จี้อย่าฟันมันเยอะเกินนะอย่าฟันพี่จี้แนะนำนะว่าฟันตูดมันดีที่สุดจะลดเลือดได้ดีที่สุดแหละ จี้กด มันตายแล้วเฮ้ฟันเพื่อน ไปนะมันจะมีอีกตัวนึงที่ซี่ตามมาให้ทันแล้วกัน ซี่ตามมา มันจะฆ่าปีศาจให้หมดแล้วห้ามฆ่าปีศาจตรงกลางนะมันเราจะไม่เจอปีศาจตัวสี นั้นอีกตัว เออเดี๋ยว ทางไหนเนี่ย ในป่าลึกแล้วนะ โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ยังไม่เอายังไม่เอา
ไม่เอา
ต้องเอาไม่ยังไม่เอานะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้เจอตัวสีแดงให้เพื่อนๆไปดูก่อน หรือมันตายไปแล้ว ดูไงมันก็ตายไปแล้วแฮะ ดูว่ามันอยู่ด้านใน โอ้เพื่อนสร้างไว้เยอะทำไมเพื่อนก็ออกมันก็หายหมดนั่นแหละ สร้างแบบป้องกันแบบระดับขั้นนี่มันระดับแบบเกือบขั้นถึงประตู เอส ซี พี หนึ่งอันแล้วเนี่ย เออเอาตรงนี้การไปฆ่ามันกัน อย่า ตัวนี้ไม่อึดเลยแป๊บเดียวก็ตาย ห้าพันแหละแป๊บเดียวภายในเวลาแค่ไม่กี่วิก็ตายแล้ว ฟันมันเลยฟันมัน เอ้ยผมบัก เมื่อกี้บัก โอ้ ไปหามันใหม่ก่อน คือผมถึงระดับแบบเดินซุปเปอร์เร็ว เออ ไม่มี map ให้ดูเหรอ เออ ตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งดีกว่า อีกสักตัวหนึ่งเดินไปดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ ให้ตายโอเคนะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะ <laughs> เห็นผมด้านล่างไหมครับ แล้วผมก็ฆ่าปีศาจทั้งสามแล้วแต่ปีศาจอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับเจอเมื่อกี้เห็นภาพนะที่ผมโดน ผมตั้งชื่อว่าว่ากระบักนะ ตอนนี้ผมว่าฟันตูดมันนั่นแหละตัวนั้น ที่ผมโดนฆ่าแล้วก็ไปเจอตัวนั้นมันตก map นะ ก็ไม่ได้เจอมันแบบเต็มหน้าเลย โอเคนะขอบคุณสำหรับการตามรับชมของ channel มากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ ฮู้